โรงเรียนพระแก้ววิทยา ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในส่วนของกิจการลูกเสือโดยมีโครงสร้างการบริหารจัดการดังนี้ นางสาวพันศินีเหมาะดีหวังผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนพระแก้ววิทยา และมีผู้กำกับลูกเสือดังนี้ หนึ่ง นายโอภาสเครือมั่น ผู้กำกับกองลูกเสือกองที่หนึ่งสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอง นายวรพัฒน์รุ่งพิสิทธิ์ชัยผู้กำกับกองลูกเสือกองที่สองสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สาม นายสุพนัทมัคคสันผู้กำกับกองลูกเสือกองที่สามสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนพระแก้ววิทยา ได้ทำการจัดการเรียนการสอนลูกเสือโดยมีลูกเสือและผู้กำกับดังนี้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มีจำนวนสามสิบสองนายและผู้กำกับจำนวนสี่นาย จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรลูกเสือโลก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมีจำนวนสี่สิบเก้านายและผู้กำกับจำนวนสี่นาย จัดการเรียนการสอนในหลักสูตร ลูกเสือชั้นพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีจำนวนสามสิบสองนาย และผู้กำกับจำนวนสี่นาย จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรลูกเสือหลวง นอกจากการเรียนการสอนตามปกติแล้วยังมีกิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือไทยมีดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติโดยทำการทบทวนคำปฏิญาณลูกเสือแห่งชาติและสวนสนาม สอง กิจกรรมวันวชิราวุธรำลึกโดยทำกิจกรรมถวายราชสดุดี สาม กิจกรรมเดินทางไกลและเข้าค่ายพักแรมโดยลูกเสือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเดินทางไกลเป็นระยะทางสิบกิโลเมตร ลูกเสือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเดินทางไกลและเข้าค่ายพักแรมหนึ่งคืนสองวัน และลูกเสือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเดินทางไกลและเข้าค่ายพักแรมสองคืนสามวัน สี่ กิจกรรมนอกหลักสูตร เช่น ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมอบรมนายหมู่ลูกเสือ และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในโอกาสต่างๆ เป็นต้น การจัดกิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนพระแก้ววิทยาที่ผ่านมา ไม่ได้เน้นการประกวดแข่งขัน แต่เน้นการสร้างระเบียบวินัย และสร้างคุณธรรมให้กับผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามวัตถุประสงค์ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ที่จะพัฒนาลูกเสือทั้งกาย สติปัญญา จิตใจ และศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบ และช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคี และความเจริญก้าวหน้า ทั้งนี้เพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติต่อไป